ความคาวได้ดีเลย ยี่หร่าเก็บมาแล้วก็เอาไปล้างน้ำเสร็จแล้วก็จะเด็ดเป็นใบๆแบบนี้นะครับของเขาก็จะเล็กๆเหมือนกะเพราเลย ปลาที่ใช้ผัดยี่หร่าวันนี้ก็เป็น ปลาค้าว พี่ขาวของเรานี่เองนะครับนี่นะปลาค้าว นี่ เดี๋ยวก็จะ หั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำ ปลาค้าวนี่ก็อยู่ในตระกูลปลาเนื้ออ่อนนะครับ เกลือ น้ำส้มสายชู ปลาเนี่ยเขาก็จะมีความคาวนะครับใส่เกลือน้ำส้มสายชูเนี่ยคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนเลยนะครับเนี่ย เพื่อเป็นการ ลดความคาว เสร็จแล้วก็เอามาล้างน้ำให้สะอาดนะครับนี่ ลดความคาวได้ดีเลย พริก กระเทียม ตะไคร้ ข่า กะปิ น้ำมันหมู เครื่องที่โขลกไว้ กลิ่นนี่สุดยอดเลยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไป น้ำปลา ซอสหอยนางรม น้ำตาล ผงชูรส โอ้กระเด็น เสร็จแล้วนะครับปลาครับใส่เลย ปลาสุกแล้วก็จะใส่ยี่หร่า ยี่หร่านี่ก็จะเพิ่มความหอมเพิ่มรสร้อนแรง เสร็จแล้วจะใส่จานเลย ผัดยี่หร่าปลาค้าวพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็ จิตจาซิดซัดแน่นอนเลยนะครับหอมสมุนไพร และยี่หร่า ผัดยี่หร่าปลาร้า ไม่ใช่ ผิดไม่ใช่ปลาร้าปลาค้าวเอาใหม่ ผัดยี่หร่าปลาค้าวขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ เอ๊ะไปนึกถึงปลาร้าได้ยังไงเนี่ย แหมเรียกพี่ค้าวต้องเสียเลย ปลาเนี่ยเขาก็มีความคาวนะครับ การผัดเนี่ยสมุนไพรเครื่องเทศต้องใส่เยอะๆนะครับนี่แบบนี้ต้องใช้นี่ยี่หร่า โอ้เผ็ด ต้องเผ็ดอย่างนี้นะครับถึงใจ ไปครับไปครับไปครับ โอ้ ใช้พริกสดนะครับเดี๋ยวจะใช้พริกแห้งก็ได้ก็ตามชอบ แต่พริกสดนี่ก็เผ็ดชิบหายเลย